ครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาเจอกันในวันนี้ทองครับห่างหายไปนานครับ มีเมื่อคืนนี้วิ่งกันกระหน่ำ summer sale เลยครับ เมื่อคืนนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งกันอ่ะดู time frame ทองนะครับ ดู time frame ชั่วโมงเลยครับอ่ะ ดูครับเมื่อวานช่องเมื่อวานนี้ วิ่งกันโหดๆครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงครับ วิ่งกันประมาณ สามพัน กว่าจุดครับ ไม่ธรรมดาครับ วันนี้เราก็เลยมาวิเคราะห์การเทรดนะว่าจะเทรดยังไง ดูทุก time frame นะครับ ถ้าดู time frame หนึ่งวันครับ ดู time frame หนึ่งวันก็ยังเป็นขาลงนะครับ ยังเป็นขา sell อยู่นะครับ เพราะว่ามันทะลุไปตั้งแต่เมื่อวานครับ เมื่อวานนี้ทะลุลงนะครับเออไม่ใช่เมื่อวาน ตั้งหลายวันมาแล้วครับ ประมาณเดือนนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับ ตั้งแต่วันที่สองวันที่สามแล้วครับ ทะลุลงมา ทะลุลงมาเป็นขาลงแล้วครับ ยก low ยก high แล้ว ยก low ยก low แล้วครับ แล้วก็ทะลุต่อตีพลิกโบถ้ามันย้อนกลับก็ประมาณทุนราคาที่หนึ่ง แปดสามสองครับ ไม้ที่สองครับแปด หนึ่งแปด ศูนย์หกไม้ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับก็ลองดูว่าแต่ว่ายังไงก็ sell นะครับ อาจจะไปต่อหรือจะย้อนกลับนะครับ ดู time frame สี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมงเป็นการย้อนกลับแล้วนะครับ เป็นการหลุดมานะครับ หลุดลงมาแล้วนะครับ หลุดลงมาแล้วอาจจะย้อนกลับตอนนี้ไปเปิดถึงสองออเดอร์นะครับ ออเดอร์ที่หนึ่งคือหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามครับ นี่ครับ เปิดสองออเดอร์แล้วครับ มี stop loss สองตัวนะครับถ้าจะ stop loss ตัวไหนนะครับ ก็น่าจะเข้าออเดอร์ได้แล้วย้อนกลับมาก็เข้าออเดอร์รอเลยครับ น่าจะกลับมาครับ แต่ว่ามาดูครับ time frame ชั่วโมงครับ time frame ชั่วโมงเนี่ยกลายเป็นถือว่าเป็น จากมันตัดลงนะครับ เมื่อวันก่อนตัดลงนะครับ ตัดลงแล้วนะครับตีเส้นเลย ตัดลงแล้วนะครับ ครับตัดลงแล้ว แต่ว่า ความจริงมันต้องย้อนนะครับ แต่ว่าถือว่าเสียเลยนะครับทีนี้คือแบบ เราต้องเข้า sell แถวโวเอ็นนี้นะครับ หมายถึงไว้สองแต่ว่ามันตอบ stop loss เพราะมันทะลุนะครับ ทะลุแนวรับเดิมครับ เออทะลุแนวต้านเดิมนะครับ low เดิมนะครับ ทะลุไปกลายเป็นขาขึ้นครับ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าไม่ผ่านแนวต้านที่หนึ่งผ่านครับแนวต้านที่สองยังไม่ผ่านแนวต้านที่หนึ่งผ่านครับ แนวต้านที่สองผ่านครับแนวต้านที่สามยังไม่ไปถึงครับ เลยถ้าย้อนกลับมาก็น่าจะย้อน กลับมาที่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหก เก้าหกนะครับหนึ่ง หกเก้าหนึ่งครับหนึ่งหกเก้าหนึ่งครับนี่สองไม้นี่ครับถ้าจะย้อนกลับนะครับ แต่ว่าถ้าดูดีๆ time frame Time frame ใหญ่กว่า time frame สี่ชั่วโมงกับ time frame หนึ่งชั่วหนึ่งวันเนี่ยก็ยังคุมอยู่นะครับ ก็เลยผมว่าเทรดยากมากเลยนะวันนี้ ยังไม่รู้ว่าจะออกหน้าคิมหน้าพลอะไรนะครับ ว่าจะไปทางไหนนะครับ time frame สามสิบนาทีก็ ออก buy เหมือนกันนะครับ รอย้อนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดู time frame แบบเล็กลงไปอีก time frame เอาห้านาทีดีกว่า ถ้าเราจะเล่นก็ถือว่า สั้นมากนะครับ ยังไม่รู้ว่าแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะ sell นะครับ เพราะก็ตามระบบครับ เพราะว่ามันยก low ยก high หลุดลงมาแล้วก็ sell แต่ว่าก็ใกล้ๆครับ จะทำเงิน แต่ว่าถ้าถ้าผมแนะนำก็ว่า ก็พยายามทำเงินระยะใกล้ครับ ช่วงนี้เพราะว่ามันก็ยังไม่ทันได้ชี้ชัดว่าไปทางไหนแน่นอนครับ นี่ครับสามสองสามเหรียญครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งก็ได้ประมาณสามเหรียญนะได้ประมาณสามเหรียญ ได้จากฐานเดิมนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็คงต้องเข้า safe safe ไว้ก่อนว่ามันจะออกทางไหน เพราะว่ามันอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆไอ้ตัวนี้ก็น่าจะลงครับ ยังไม่ชี้ชัดยังไม่ไปทางเดียวกันว่าจะเป็นขา เพราะว่า time frame ใหญ่ยัง ผมว่ายังคุมเป็น sell นะครับ ยัง sell ยังขาลงอยู่ครับ แต่ time frame ที่เราเล่นหลักๆ คือชั่วโมงกับ สามสิบ นาทีเนี่ย ออกเป็น buy แต่ buy ก็ไม่สุดครับ เพราะว่า มันยังมีแนวต้านที่สามอยู่ครับ น่าจะโดนกดลงอ่ะ โดนกดลงแน่ๆครับ แต่ว่าจะกลับหรือเปล่าเนี่ยครับ ตรงพื้นที่แถวนี้ครับ แต่ถ้าเรามาเล่น time frame เล็กเราก็เน้น buy เออเน้น sell นะเห็นไหมครับ ถ้าเข้าได้ในชั่วโมงนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ว่าจะเทรดยังไง ถ้า time frame เล็กก็ผมว่าแนะนำช่วงนี้ก็เล่น time frame ห้านาทีเลยครับ เรียนเร็วออกเร็ว เสียก็ว่ากันไปครับ ก็คงจะไม่ถึงสิบเหรียญนะครับ ถ้าเล่นศูนย์จุดศูนย์หนึ่งครับ สิบยี่สิบครับจุดครับ แต่ดูแล้วกำไรจะน้อยมาก แต่ถ้าเรามาเล่นใหญ่ครับ ก็น่าสนใจครับ เพราะว่า ตอนนี้สี่ชั่วโมงก็น่าจะกลับตัวนะครับ ถ้ากลับตัวได้เนี่ย มีสิทธิ์ได้ เดี๋ยวดูดู time frame สี่ชั่วโมงให้อีกครับ ว่ากลับได้ขนาดไหนนะ ดูครับถ้าไม้สองเนี่ยถ้าเราเข้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันทะลุแล้วน่าจะเข้าแล้ว ย้อนกลับมาเต็มที่ได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญครับ แต่ลงสุดเหมือนกันครับ ไปสุดลงสุด แต่ถ้าเราเราต้องออกสองไม้อยู่แล้วครับ ก็เกือบ ห้าสิบกว่าเหรียญครับ ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเล่นแบบ safe safe ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลองเล่นไฟดูครับ แล้วถ้าหลุดก็ ก็ให้ออกอยู่ที่ ถ้ามันหลุดตัวนี้ต้องยืนให้ได้นะครับ แต่ว่าเราน่าจะไม่เสียถึง สิบห้า เหรียญ สิบห้า เหรียญ สิบห้าเหรียญ ไม้ที่หนึ่ง มันยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เป็นสามสิบห้า ตีไปถ้าทะลุไปก็ต้องดูอีกครับว่า มันน่าจะอยู่ที่ สี่สิบเหรียญครับอันนี้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ไม้นะครับ ก็น่าจะ ลอง ถ้าเป็นผมก็น่าจะลอง buy ดูครับ เดี๋ยวให้ลองยังน่าจะลอง sell ดู ผมก็ว่าจะ sell ไว้อยู่ครับ ยังไงก็ต้องเสี่ยงดูครับ ครับผมเท่านี้ครับ